น้องกำลังมาครับผม ไกลอะไรไกลอะไร น้องกำลังมาแล้วครับผม เชิญในร้านเลยครับผมเชิญในร้านเลยครับผม โอเคน้องกำลังมา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคน้องกำลังมาครับผมครับ ครับเข้ามาได้เลยครับผมเข้ามาได้ในร้านก่อนครับผม โอ้น้องเต้กำลังมา น้องแอนกำลังมาครับผม โอ้โห น้องกำลังมา
อาจารย์
รออาจารย์ด้วย เข้ามาในร้านเลยเข้ามาในร้านเข้ามาในร้านเลย น้องเต้กำลังมาครับผม มา น้องเต้กำลังมาครับผมกำลังมาเต้กำลังมาครับผม กำลังมาแล้วครับผม กำลังมาเลยละ อะไร น้องกำลังมาในร้าน ครับ น้องกำลังมา ขอเตือนไปเอาไปบานอย่างไร apa hati-hati cek hati cek hati cek lah tak sini apa
โอ้ยแต่เสื้อสวยนะ
แม่พี่คะ ทางนู้นด้วยนะคะ
บอกได้คำเดียวแตกครับ
คือร้านนี้เขาสปอนเซอร์เสื้อ นี่ประธานสโมสร
อ๋อจากสุเมธโอเค อ๋อ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับครับผมครับ
ยามาคาบานยามา
ยังมาครับโอ้โหนี่ประธานสโมสร <laughs> โอ้ อาจารย์เชิญนั่งก่อนก็ได้ครับผมเชิญนั่งยินดีต้อนรับเลยครับผมเชิญนั่งก่อนนะครับผม นี่ประธานสโมสรของหมอนทองแล้วก็น้องๆ ของหมอนทอง อ๋อด็อกเตอร์โอเค หมอนทอง Susi kau masih ada? Kalau tesak tesak biar dah. Ada. Hati ku amang ayat lah.
ประธานสโมสร
Atas สโมสร โอ้ร้านแตกเลยครับผม
ร้านแตกค่ะ
MS Sport ครับที่นี่ MS Sport ครับผม นี่ ที่นี่ MS Sport ครับ
ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ
เอา ทำเสื้อให้น้องเป็นที่ระลึกด้วยครับผม
นั่นแหละ
เดี๋ยวใช่ครับผม
สปอนเซอร์ใช่ไหม
เดี๋ยวแจกน้องๆ
อะไรคะ กะแวเข้าไปกะแว อยู่ตรงบ้านเย็น
โอเค ดีไหมไป
ยัง
มาเดี๋ยวผมถือให้
โอเค
ก็มาให้ใครก็ได้ถือกล้องไว้
ได้ เฮ้ยซูซี่กูตายไปน้องไปบายอยู่ ซูซี่
Mana? Bukan hok tahu hok biar ni. Maybe. ขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะ โอ้ขออนุญาตได้เลยเหรอ ฉันไม่ค่อยเห็นหรอนั่นแหละถึงได้ตรงนี้ไง Habis sikit.
16 คน
น้องคะมาฝั่งนี้เลย เธอน่ะแบบนี้เหรอ น่า Bukan tak lai sok nak buang. Nak buat mamu buat mamu dah.
ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้เพราะว่าเขาแจก
Ya.
Cukup lagi.
พี่ยักษ์ขอทางพี่ยักษ์เข้าไปหนึ่งครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอทางให้ ทางด้วยค่ะขอทางกันค่ะ
อะไรอ่ะ
ทางด้วยค่ะ
ให้น้องเขารับเสื้อ รับเสื้อก่อนรับเสื้อยัง รับเสื้อเสร็จแล้วไป
Kak itu kak kak kak.
จะไป
เธอช่วยจับของเบบี้ให้หน่อยอ่ะ โอ้โห ไหนของเบบี้ นี่ไง กระหังกระหังพี่ยักษ์ขึ้นต่อ Tengok kino tengok. กระหังนั่นนี่สด น้องนี่
โบ๊ทของแกกินไม่ดอกโบ๊ทของแกกินไม่ดอก พี่ยอฟรับเสื้อรับเสื้อโอเค อย่าลุกเล่นทำเราเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน มานี่ เข้ากล้องเข้ากล้อง
ปิดดิ
แล้วก็ที่เหลือครับของ ครอบครัวจะสกล
อาจารย์สกลใช่ Ya. Bibi apa?
ฮะ
Ko lagi ko ramai dengan teh.
นี่ค่ะนี่จ้าของเจ๊จ้านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ฮะ
อาจารย์ครับ
อาจารย์สกล
คนที่สปอนเซอร์เสื้อให้กับเรา ถ่ายรูป
นี่ประธานสโมสร
แล้วก็
Susi susi susi. Kurang mengajar tak? Ngai tu. Ngai pakat. ยาลายินดีต้อนรับครับ Susi susi susi. งานอาจารย์สกลสอน อาจารย์ครับอาจารย์ครับครับ Susi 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 susi. Susi. มาอาจารย์สกลสอน โอเคขอบคุณมากครับ ก็มาหน้าร้านหน้าร้านด้วย อาจารย์ครับน้องจะถ่ายรูปด้วยครับ
ไม่มีครับใหญ่
อาชีพขอโทษครับอาจารย์
พนักงาน
พนักงานถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
พนักงานถ่ายรูปรวมค่ะ
เดี๋ยวครับ ถ่ายรูปรวม
ได้บอกเดี๋ยวถ่ายหน้าร้านหน่อยเร็ว
ถ่ายรูปหน้าร้านถ่ายรูปหน้าร้านก่อน
อาจารย์ไม่ได้ถ่ายรูปหน่อยนะคะ พนักงานอันนี้ไม่ได้พนักงานที่ร้าน อาจารย์ไปเลยค่ะถ่ายก่อนเหรอ
เอาถ่ายเลยถ่ายเลย ยักษ์ดี ไม่เป็นไรได้อาจารย์ตะโกนคน
ค่ะ
ร้านแตกเลยครับผม โอ้โห พอจ้ะ น้องๆจะไป โอ้ปลก บอกแล้วยาลาแตก น้องกำลังจะไปแล้ว โอเคน้องๆกำลังจะไปแล้วครับผม นี่โอ้นอนนี่ไปต่อนี่ไปตับเนาะ นี่น้องๆเขากำลังจะไปแล้วครับผม
ไม่ได้เสื้อเลยได้ค่ะ
<laughs> นี่มัน นี่กองเชียร์ของหมอนทอง
ใครดื้อสุด เด็กดีค่ะ อันนี้รถกำลังจะออกนะคะ หลังจากนี้จะไปร้านไหนนะทุกคน ร้านไหนนะ
ไม่แน่ใจ
ริ นชาอะไรสักอย่างนี่
ใช่ใช่ใช่ นี่น้องๆกำลังไปแล้วครับผม
ร้านละ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนี่บายไปแล้วตัวจริงน้องหล่อไหมเหมือนในรูปเลยค่ะ
นี่น้องๆไปแล้ว
บรรยากาศที่จังหวัดยะลานะทุกคนน้องๆทีมหมอนทองนะคะ แวะตามร้านที่เป็นสปอนเซอร์ในการจัด